สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ 13 ถึง 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดอบรมโครงการสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ ณ กลุ่มแม่บ้านมะปรางงาม ตั้งอยู่เลขที่ 117/1 หมู่ที่ 2 ตำบลละอาย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งทำพานขันหมาก บายศรี และเหรียญโปรยทาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกชมรมรับทราบทิศทางการพัฒนาแรงงานนอกระบบ มีเวทีพบปะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในชมรม และระหว่างชมรมกับเจ้าหน้าที่รัฐ และมีการจัดทำฐานข้อมูลชมรมแรงงานนอกระบบของจังหวัด เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ และส่งเสริมแรงงานนอกระบบให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 23 คน
วันที่ 13 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2566 นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวปัทวรรณสั่งช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะทำงานประกวดสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2566 เข้าตรวจประเมินและพิจารณาให้คะแนนแก่สถานประกอบกิจการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่ 1. บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทม จำกัด เทสโก้โลตัสสาขาท่าศาลา เข้าประกวดระดับประเทศปีที่ 16 2. บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทม จำกัด เทสโก้โลตัสสาขาทุ่งสง เข้าประกวดระดับประเทศเป็นปีที่ 12 3. บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทม จำกัด เทสโก้โลตัสสาขานครศรีธรรมราช เข้าประกวดระดับประเทศ ปีที่ 10 4. บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน สาขานครศรีธรรมราช เข้าประกวดระดับประเทศ ปีที่ 8 5. บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทม จำกัด เทสโก้โลตัสสาขาจันดี เข้าประกวดระดับประเทศ ปีที่ 7 6. บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทม จำกัด เทสโก้โลตัสสาขาสิชล เข้าประกวดระดับประเทศ ปีที่ 7 7. บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน สาขาทุ่งสง เข้าประกวดระดับประเทศ ปีที่ 7 และ 8 บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชน สาขานครศรีธรรมราช เข้าประกวดระดับประเทศปีที่ 6 ซึ่งในการเข้าตรวจประเมิน คณะทำงานได้มีข้อเสนอแนะเพื่อให้สถานประกอบกิจการได้นำไปปรับใช้ในปีต่อๆไป วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัตยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววรัตยาสัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางติชิโย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาเมียนมา เข้าตรวจแรงงานนอกระบบ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ประเภทกลุ่มลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับงานบ้าน อันไม่ได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย และกลุ่มลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ซึ่งไม่ได้มีการจ้างงานตลอดทั้งปี เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และประชาสัมพันธ์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจำนวน 4 แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด 10 คน สัญชาติเมียนมา 6 คน และสัญชาติกัมพูชา 4 คน จากการตรวจสอบสภาพการจ้าง ไม่พบกระทำความผิดด้านการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 10:30 น.นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามสถานการณ์ การเร่งรัดติดตามหนี้ค้างชำระ และแนวทางการแก้ไข ติดตามการขับเคลื่อนการขยายคุ้มครองประกันสังคมตามมาตรา 40 และพิจารณาผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพจำนวน 10 ราย โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างของลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง พุทธศักราช 2565 โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน สถานประกอบกิจการจำนวน 18 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 35 คน เป็นสัญชาติเมียนมา 29 คน และสัญชาติกัมพูชา 6 คน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้าง ค่าชดเชย ค่าชดเชยกรณีเกษียณอายุ จำนวน 6 คน อย่าลืมกดติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ